สวัสดีค่ะ เรากลับมาพบกันกับคลิปดูดวงตามราศีนะคะ ก็เป็นคลิปดูดวงสำหรับชาวราศีมีนนะคะ เรื่องการงาน การเงิน ความรัก ฉบับสั้นนะคะ ซึ่งถ้าใครอยากดูฉบับเต็มยาวๆนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้ใน playlist นะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าสิ่งที่คุณควรรู้แล้วก็คำแนะนำจากไพ่จะมีอะไรบ้างนะคะ ชาวราศีมีนค่ะ มาดูกันนะ การงาน การเงิน ความรักนะคะสำหรับชาวราศีมีนนะ คลิปนี้เป็น timeless นะคะ เพื่อนๆสามารถเข้ามาดูเมื่อไหร่ก็ได้นะ ถ้ารู้สึกว่าไม่ตรงก็รับฟังเพื่อความบันเทิง หรือถ้ารู้สึกว่าตรงกับเรื่องราวของตัวเองก็นำไปปรับใช้ได้นะคะ สำหรับในเรื่องราวของการงานนะคะ มองว่าชาวราศีมีนนะ ในช่วงต่อไปเนี้ยก็ค่อนข้างที่จะมี ความเชี่ยวชาญ มีความเก่ง ที่เป็นลักษณะที่ตัวคุณมีความรู้เฉพาะด้านนะคะ เป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านใดด้านหนึ่งเนาะ ก็ถ้าใครรู้สึกว่าตัวเองศึกษาลงลึกหรือมีประสบการณ์กับงานนั้นๆมาอย่างจริงจังเนี่ย ช่วงเวลาต่อจากนี้คุณก็จะได้เฉิดฉายอยู่นะคะ แล้วก็มี Knight of Wands ด้วยมองว่าการงานเนี่ยค่อนข้างเป็นไปในทิศทางที่ดี แม้ว่าอาจจะมีอุปสรรคบ้าง แต่ตัวคุณก็จะผ่านมันไปได้ด้วยดีนะคะ ด้วยความเป็นอัศวินเนาะ แล้วก็อย่างที่บอก Magician เนี่ย คุณก็เป็นคนที่มีความเก่ง มีความสามารถเฉพาะตัวอยู่แล้วเนาะ เป็นพรสวรรค์ของตัวคุณนะคะ ทีนี้นะคะในเรื่องของการเงินเราก็มองว่ายังค่อนข้างที่จะไปได้อยู่นะ ไม่ได้มีไพ่เสียอะไรขึ้นมานะคะ ใครที่รู้สึกว่าทำอาชีพอิสระเป็นฟรีแลนซ์เนี่ยการเงินก็อาจจะมีความคล่องตัวในช่วงนี้นะ รวมถึงถ้าใครที่มีการลงทุนทำธุรกิจอะไรไปก่อนหน้านี้นะคะ ผลตอบแทนมันก็ค่อนข้างที่จะอยู่ในส่วนที่โอเคอยู่ ตัวคุณก็ยังไม่รู้สึกว่าเดือดเนื้อร้อนใจกับในเรื่องการเงินมากมายเท่าไหร่นักนะคะ ก็ยังไปได้เรื่อยๆนะ ในส่วนของในเรื่องความรักเนี่ยเรามองว่าถ้าใครที่เป็นคนโสดอะก็ยังไม่ได้อยากจะลงหลักปักฐานอะไรที่เป็นความสัมพันธ์แบบผูกมัดกับใครนะคะ ทีนี้เนี่ยมีไพ่ The Fool ขึ้นมาเราก็รู้สึกว่าพลังงานคุณค่อนข้างจะยังมีความเป็นอิสระอยู่มากๆเลยพอสมควรเลยนะ แต่ถ้าใครที่เข้ามาแล้วคุณรู้สึกว่าถูกอกถูกใจเนี่ยคุณก็อาจจะยอมที่จะเปิดใจได้นะคะ เรามาดูเพิ่มเติมกันนะว่าคำแนะนำจากไพ่นะ ที่จะให้กับชาวราศีมีนมีอะไรบ้างคะ อยากดูหน่อยนะคะ สำหรับชาวราศีมีนนะคะคำแนะนำจากไพ่นี้ต้องบอกว่าช่วงนี้อยากให้คุณมีสตินะคะในการใช้ชีวิตนะ อยากให้ควบคุมอารมณ์ แล้วก็พยายามที่จะหลีกเลี่ยงการมีปัญหากับคนอื่นๆนะคะ รู้จักปล่อยวางให้อภัยนะ ในบางครั้งถ้าเรามีโอกาสในการที่จะต้องเลือกอะไรเงี้ยค่ะ อยากให้คุณลองชั่งน้ำหนักให้ดีนะว่าควรจะไปในทิศทางไหนนะคะแต่ Chariot ขึ้นมาเนี่ยมองแล้วว่า แม้ว่าในเดือนนี้อุปสรรคมันยังไม่ชัดเจน แต่ถ้ามันมีมาเนี่ยอยากให้คุณน่ะมั่นใจว่าตัวเองสามารถที่จะฟันฝ่าไปได้นะ อาจจะเหนื่อยหน่อย แต่ต้องบอกว่าสิ่งที่ได้รับกลับมามันก็จะมีความคุ้มค่านะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ถ้ารู้สึกว่าไม่ตรงกับเรื่องของตัวเองก็รับฟังเพื่อความบันเทิงได้นะคะ หรือใครที่มีเป้าหมายในเรื่องของการงาน การเงินความรักที่ดีอยู่แล้วนะ ก็ให้เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ว่าตัวเองจะประสบความสำเร็จแล้วก็ได้พบเจอกับสิ่งที่ดีๆนะคะ มันก็ขออวยพรให้คุณนะ ได้ไปในทางที่ดีทางที่ใช่สำหรับคุณนะคะ ขอบคุณมากค่ะ